ปิ้งปลาค่อค่ะทุกคน ปิ้งปลาค่อฮ้อนๆ กินกับตำบักถั่วค่ะ พู้นน่ะ ปลาค่อกำลังได้ที่แล้ว ไปตำบักถั่วกันเลยจ้า ห้วย บ่าวญ้อตำบักถั่วใกล้ได้แล้วบ่ หิวข้าวแล้วเด้ ติบข้าวก็พร้อม
ปลาสุกแล้วก็ตำเลย
ปลาก็สุกแล้วพร้อมแล้วนี่ โอ้ย พู้นน่ะ
เอาเผ็ดอยู่บ่ยายนาง
พู้นน่ะทุกคน ปลาค่อ โอ้ย เผ็ดเลยจวด แซ่บ
เบิดแล้วบ่
ใส่เบิดหั่น
เอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้อง
เครื่องบ่าวญ้อตำ
เครื่องเตรียมไว้ว่ามะกอก หลายอย่างครับผม
ข้าวฮ้อนๆ บ่ได้ทุกคน พู้น โอ้ย ยายนางหิวข้าวมื้อนี้ หนาวค่ะทุกคน หนาวมากเลย น้องเขาได้เสื้อสามตัวค่ะมื้อนี้
ใส่กระเทียมลงไป
ได้เสื้อสามตัวเด้อ บ่ว่ากันเด้อค่ะเด้อ
ถั่วปีครับพู้นล่ะ งามๆ
ถั่วปีถั่วลายค่ะ ตำแบบนี้
โอ้
อวบขนาดเลยนะคะ
โอ้ ลงใต้พู้นเด้เนี่ย
เอาขึ้นมาแล้ว
อ๋อ เซ็ต เซ็ต
เสียดาย เจ้ายายนางสิกินหลายนะ
โอ้ ครับ กรอบดีว่ะ
กรอบหวาน
ไหม
ว่า คักเนาะ หวานดี
หวาน คนปล่อยไม่ใส่แล้วเนาะ
เอ้ย บ่หยัง ไปกินก็ยังกิน
ใส่แต่หัวมันเนาะ เบิ่งมาใส่ อุ๊ย หัว
หัวก็ยังกัดอยู่ด้วยนี่ เออ
บ่ชิมจักอย่าง
เดี๋ยวกัน
ฮอดป้อนแล้วเนาะ มันป้อนเลยนะ แล้วก็เตรียมอยู่เข้าเราบนนี่
เตรียมเลยทุกข้าวหิว ปิ้งปลาเลย
ครับ ปิ้งปลาฮ้อนๆ เลย
แม่น
เตาไฟเลย
กินเตาไฟนี่แหละ
ถ่านอ่อนแน่แล้วบ่
ถ่านอ่อนแล้ว เป็นหยังนะคน ตำถั่วปี โอ้ย ลืมเอาน้ำมาไว้กินเนาะ อยากกินน้ำเฮ็ดจั่งใด
เบาแล้วยายนาง
เอาน้ำมาไว้ให้กินก็เด้อ เจ้าแค่ติบข้าวตั้งไว้นี่ ปรุงเลยเด้อ บ่าวญ้อ ปรุงเลย
ปรุงเลยนี่
ปรุงเลย
มาใกล้ๆ เนี่ย มาใกล้ๆ นี่เด้อ โอ้ ปาดมะกอก มะกอกครับ มือก็แห้งเละเนาะครับ ไปเอาปลา วานนี้ เอาปลามาแล้วมือเละขนาด นะครับ โอ้ ใส่เป็นหน่วยเลยเนาะครับเนาะ จั่งไวแน่ โอ้ มันสิบ่เปรี้ยวขนาดบ่ล่ะ จั่งม้อนคอ สากกระเบือเน้นๆ จักหน่อยครับ โอ้ย ขาดบ่ได้ครับ มะกอกหน้านี่ หน้ามะกอก โอ้ ในการเอาครับ บัดนี้ ใส่น้ำปลาเลย จวด น้ำปลาร้า อานัว โอ้โห โอ้โห โอ้ ชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่จนผมบ่มีแล้วทางหน้านี่ เอาเด้อบัดนี้ครับ สิยอเอาบัดนี้ โอ้ คักหอม เด้อครับ ทางใกล้ทางไกลในประเทศไทยและต่างประเทศ มากินตำบักถั่วกับปิ้งปลาค่อ บ่าวญ้อ
ก็คือหอมแท้ บัดนี้ไปเอาน้ำกลับมา
ได้น้ำมาแล้วบ่ยายนาง
ได้แล้ว
เอายายนางซิมดู ว่าหอมมาได้ เอา ซิมดู ซิมดู เอ้ย ไม่ได้ ในการบ่ โอ้ โอเคแล้วบ่
โอเค โอเค
เทเลยเด้นี่
เท เท เท
อะไร ทำงาน
คัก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  หน่อยเตรียม
เอาลูก
เอา เป็นพลาสติกอะ มันฮ้อน
ฮ้อนบ่
แม่น เอาถาดตัวนั้นมาเทบึ้มลงเลย เอาขวดน้ำปลาหั่นออก เบิ่งเด้อ ยายนางก็สิไข่ปลาถ่าเลยค่ะทุกคน เตรียมช่วงถ่าใบย่อ เคลียร์ทางนั้น
อยู่บ่
แม่น โอ้ย ไข่ปลาถ่า พุ้นน่ะทุกคน
ปลาก็ฮ้อนยังบ่พอ บัดนี้ตำบักถั่วก็นั่นฮ้อน
ไปเลย อุ้ย พุ้นน่ะทุกคน
โอ้ จวดเลย โอ้ ผักกระโดนเจ้าไปเอามาไว้บ่ ผักกระโดนมาค่อยออก
โอ้ย จักแล้วเนาะ ลืมว่ามันแต่งเนี่ย คือเอาออกยากแท้ล่ะ นี่เพิ่นหัก
ในการบ่
โอ้ย ค่ะ พุ้นน่ะ ทุกคน
คักหลาย บ่ยอมไปเอาผักกระโดนก่อนเด้อ เก็บผักกระโดนก่อน
ไป ยายนางกินถ่าได้อยู่บ่
กินได้ กินได้ กิน เก็บผักกระโดนแป๊บนึง บ่ได้เลย กระโดน
ผักกระโดนมาห่อเนาะ คักหั้นแหล้ว พู้นล่ะทุกคน โอ้ย พู้นล่ะ เอาเลยได๋ เอา อื้อหือ ติบข้าวใหญ่ๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พู้นล่ะ
พู้นล่ะครับ ผักกระโดน
ได้ผักกระโดนมาพันเลย
คักหลาย
หนาวแฮงใส่เสื้อสามโต ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะทุกคน บ่ต้องหยังมากมาย เอามาเยอะ
กระโดนห่อปลา ตัวปลาค่อก็พอดีคำเนาะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยค่ะทุกคน พู้นล่ะ
การ
โอ้ย
เซ็ตเสื้อเลย <laughs> ลูกทุ่งนะฮะ
คำใหญ่ๆ โป่งๆ ฝากพี่ต้อนน้องลงท้องค่ะ อื้อหือ
ไปไหน
ปลาค่อน้อยพอดีพ่อแม่ เนี่ย อื้อหือ
อื้อหือ
ลง
ใช่
โอ้โห พู้นล่ะ อายทวนๆ มาบ่ย่อเนาะ
ใช่
ยุบ ไปกับตำบักถั่วผักกระโดน พู้นล่ะ เอามาเนาะ
อื้อหือ ครับ ผมล่ำๆ เลย ดีเลย
เพิ่นว่าขมดีปลาค่อคักเอ้ย คักเลย
เข้ากันขนาดนั้น
ผักกระโดนก็ซื้อ บ่ได้ซื้อ ปลูกเองอยู่ไฮ่อยู่นา นี่มาแล้ว มะเขือเทศ
นะครับ ครับ กระโดน
ปลาค่อน้อย เอาอยู่ปลาค่อน นาเจ้าของ ได้หลายหลาย
ปลาค่อนครับ เดินทางสีเนาะ
มาจี่ปลาเผาปลาห่อผักกระโดนเนี่ยค่ะ ทุกคนแซ่บ
ครับ ปิ้งปลาค่อ
มาย่อเห็นหน้าที่บ่ เข้ามาไหม
เห็น ครับ ครับ
ผักกระโดนมื้อนี้บ่าวญ้อจัดมาให้ ผักกระโดนก็สองอย่างค่ะทุกคน ผักกระโดนหยัง
โดนน้ำ
กระโดนน้ำ
กระโดนโคก
กับกระโดนโคกค่ะ ใบใหญ่ๆ ห่อเลยบ่าวญ้อ เขาเอิ้นกระโดน
กระโดนโคกครับ ยังแต่ต้นผักกะเน็กอันบ่าวญ้อยังบ่ได้หามาปลูก เอาแต่ผักเม็กมา โอ้ย คัก มันก็ <coughs> มันเป็นผัก หาหลาย อ๋อ รสเนี่ย
นั่งอยู่ข้างฮี่แฮ่งสิคักเนาะค่ะเนาะ แบบนี้ นี่แหละก็สบายแล้ว
ครับ
ยายนางสิพันมันเบิ่งเด้อนี่เด้อ พันปิ้งปลา ใส่ผักกระโดน
แกงปลาค่อครับ ครับ
ผักกระโดน เอ้า คลิปนี้ กินน้ำ
แซ่บ แซ่บคือเก่าครับ อ๋อ ผักกระโดนนั่นเลือกร้านด้วย โอ้โห
นี่มอง ตัวนั้นบ่
กระโดนน้ำก่อน กระโดนน้ำเมื่อกี้นี่ห่ออันกระโดนโคกแล้ว เด็ก
โอ้ย คักเนาะ บ่าวญ้อ พูดอะ เอ้า บ่าวญ้อ พูดอะ อุ้ย คักหลาย บ่าวญ้อห่อปันพ่อแม่พี่น้อง ยายนางก็ห่อแหละ แซ่บหลายค่ะทุกคน ตำบักถั่วกับปิ้งปลาค่อห่อผักกระโดน กำลังพอดีกินเลย ฝากพี่ต่อน้องเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ยายนางก็เอาตำถั่วกับปิ้งปลาค่อฝากพี่ต่อน้องคือเก่าค่ะ มักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ